สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่ครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่ถนนคนเดินจังหวัดชัยภูมิครับ กระทรวงเกษตรครับ ร่วมคืนความสุขให้ประชาชนนำของราคาถูกไปขายนะครับทั้งข้าวสารอาหารแห้งกะปิน้ำปลา ทุกอย่างที่เป็นผลผลิตทางด้านการเกษตรครับไปขายในราคาถูก เนี่ยครับ งานนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณพรศักดิ์เจรนายเป็นประธาน หลังจากพิธีเปิดเสร็จสรรพแล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ไลฟ์ครับ
ปรากฏว่าสาวๆจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับแต่งตัวชุดไทยสวยงามมาก
ช่วงนี้ กำลังถ่ายภาพที่ระลึกนะครับ
บอกว่า
งานพิธีเปิดงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ไหนๆหนูก็แต่งตัวสวยแล้ว หลังจากท่านผู้ว่าถ่ายภาพอย่างเป็นทางการจบแล้วพวกหนูขอถ่ายภาพร่วมด้วย
ร่วมใจคืนความสุขสู่ประชาชน พี่น้องชาวชัยภูมินะครับ
เนี่ยครับเธอบอกเลยครับว่านานๆแต่งตัวสวยที
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านผู้ว่าพรศักดิ์เจียรนัย
และบอกด้วยนะครับคนนั่งข้างบนนั้นเป็นสนมของเจ้าเมืองครับข้างล่างนั้นเป็นสนมรองๆลงมา
แล้วก็ท่านพันเอกชัยกร
แต่ท่านผู้ว่ามองหน้าดูทรงผมแล้วก็ดูเสื้อผ้าบอกว่า
สวยงามนะครับ เราชาวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มันเหมือนแม่นาคมากกว่านางสนม
ในจังหวัดชัยภูมินะครับร่วมใจ ร่วมมือกันนะครับคืนความสุขให้เราชาวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในจังหวัดชัยภูมินะครับร่วมใจ ร่วมมือกันนะครับ
จากชัยภูมิครับเดินทางต่อไปที่เชียงใหม่ครับ ช่วงนี้มีการแห่เทียนพรรษากันเยอะมาก เราจะสังเกตเห็นนะครับเทียนพรรษานั้นสลักสลาวสวยงามมาก เป็นหงส์เป็นพญานาค เป็นลวดลายไทยครับ สวยงามทั้งนั้นครับแต่ว่าที่บ้านทุ่งเสี้ยว คุณครูบอกว่าให้เด็กๆออกแบบเทียนพรรษากัน ดูนะครับแทนที่จะเป็นหงส์เป็นพญานาคเป็นลวดลายไทย นี่เลยครับ เป็นสไปเดอร์แมน เป็นกัปตันอเมริกา เป็นไอรอนแมน แมวคิตตี้ครับ นี่เป็นเทียนพรรษาในทัศนะของเด็กๆครับ แต่คุณครูบอกว่าไม่เป็นไรขอให้รู้จักเข้าวัดเป็นพอ ดูนะครับหลังจากเขียนเทียนพรรษาเรียบร้อยแล้วก็แห่เข้าวัด ฟังครูใหญ่ครับคุณดวงคำคำจันทร์พูดถึงที่มาที่ไปของเทียนพรรษาและเด็กๆ
อยากจะให้เขาได้มีความคิดเป็นของตัวเองว่า เวลาทำบุญเนี่ยเขาอยากจะได้แสดงสิ่งอะไรดีๆกับสิ่ง จากความคิดเขาอะครับถามว่าทำไมเขาถึงเลือกการ์ตูนพวกนี้มาเขาบอกว่าการ์ตูนพวกนี้มีความสามารถซึ่งเขาอยากจะจะมีความสามารถเหมือนการ์ตูนพวกนั้น
และส่งท้ายเป็นเทียนพรรษาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเทียนพรรษามอญนะครับที่บางเลนนครปฐมครับ ที่ตลาดปลาบางเลนครับ ชาวมอญเดินทางมาทำงานที่บ้านเราเยอะมากครับ พอถึงช่วงเข้าพรรษาเขาก็ถือประเพณีของเขาครับแห่เทียนพรรษาเข้าวัดเหมือนกัน ทำเหมือนไทยครับแล้วก็ดูครับแต่งตัวเหมือนมอญแบบโบราณจริงๆเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของเขาครับ ทั้งหนุ่มทั้งสาวผู้เฒ่าผู้แก่มากันหมดนะครับ และโปรดสังเกตนะครับผู้คนที่มาร่วมงานนั้นเป็นมอญทั้งสิ้นยกเว้นเครื่องเสียงเครื่องดนตรีเครื่องไฟครับเป็นคนไทย สนุกสนานกันเต็มที่แบ่งกลุ่มแบ่งเพศแบ่งอายุแบ่งวัย ถ้าอายุมากหน่อยก็รำแบบผู้ใหญ่ครับ แต่ถ้าหากว่าวัยรุ่นครับ สาวๆดูครับแต่งตัวสวยครับ แล้วก็ดูการเต้นสิครับ ดูนะครับลีลาการเต้น สาวมอญนี่สวยเยอะทีเดียวครับ หนุ่มๆครับโอ้โหสงสัยว่าจะดื่มอะไรกันไปพอสมควรครับลีลาการเต้นสุดยอดจริงๆครับ แล้วเพลงสิครับเพลงพี่แอดคาราบาวครับ วดีพกพเนจร เพลงนี้นี่แม่ถ้าหากว่า ไม่คุมสติให้ดีนี่ยุ่งเหมือนกันครับ แต่ปรากฏว่าทุกอย่างราบรื่นเป็นไปด้วยดีครับ ทุกคนอิ่มบุญทั่วหน้าถ้าไม่มีการตีกัน ถ้าจิบจิบพอครองสติได้แล้วไม่ตีกันก็มีความสุขครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่